สวัสดีครับผมผมหมอบอยเคลียร์ชัดครับเราก็จะมานะครับ ตรวจดวงชะตานะครับของคนราศีสิงห์นะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับว่าทิศทางครับแล้วก็จังหวะชีวิตนะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะ ชาวราศีสิงห์ครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ครับเดือนนี้นะฮะคือเดือนกุมภาพันธ์ครับดาวประจำตัวของคนราศีสิงห์นะครับก็คือดาวพระอาทิตย์ครับ ยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนอรินะ นะฮะอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาการแก้ไข นะฮะพูดง่ายๆว่าช่วงนี้ครับที่ผ่านมาถึงช่วงเดือนนี้ครับปัญหาคาราคาซังปัญหาที่ติดขัดที่ต้องก้าวผ่านก้าวข้ามในช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่าก็ยังมีปัญหาให้คนราศีสิงห์เนี่ยต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจมานะเพราะจังหวะดวงดาวเนี่ยบอกได้เลยว่ามันต้องใช้ความสามารถมันต้องใช้พลังสมองนะฮะ มันต้องใช้พลังความคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวช่วยในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของคนรอบข้างเนี่ย จะมีอิทธิพลกับบทบาทเข้ามาช่วยเหลือน้อยมากนะครับพูดง่ายๆว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับชั่วโมงนี้แต่ต้องไม่ต้องห่วงนะฮะมันก็จะมีเรื่องราวดีๆหลายๆเรื่องเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะมีเรื่องนี้แล้วทำให้สื่อฟังแล้วไม่สบายใจนะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาว่าทุกคนต้องผ่านเรื่องตรงนี้นะนะทุกดวงทุกราศีนะครับก็เป็นจังหวะเดือนนี้นะครับในเรื่องของดวงดาวพอถึงวันที่สิบสามครับดวงดาวพระอาทิตย์ครับก็จะย้ายละนะฮะย้ายเข้าในเรือนปัตตนินะครับได้ตำแหน่งประเกษตรประคือความใจอ่อนความกังวลใจความท้อใจเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกคนราศีสิงห์ครับเดือนนี้นะว่าอย่าท้อนะถึงแม้ว่าจะมีงานเข้ามาเข้ามาให้แก้ไขนะฮะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายก็อย่าพยายามหนักต้องหนักแน่นเอาไว้นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งถอดใจ นะครับผมและเรื่อง ที่ผมบอกไปครับความใจอ่อนครับ เอ่อเรื่องของความเมตตาบางครั้งเนี่ยก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้คนราศีสิงห์ได้อันนี้ก็ต้องที่บอกนะ ต้องดูแลตัวเองรักตัวเองให้มากนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับส่วนในเรื่องของการเงินครับส่วนในเรื่องการเงินครับก็ในเดือนนี้นะฮะ ตั้งแต่ต้นเดือนครับถึงวันที่สิบมันก็ยังโอเคมันก็ยังโฟไหลลื่นนะฮะ หลังวันที่สิบไปนะครับก็ต้องขอเตือนและย้ำนะฮะว่าดาวการเงินและดาวโชคลาภเนี่ยไปอยู่ในเรือนอริครับอริคืออุปสรรคอริคือภาระหนี้สินนะฮะอริคือ อาจจะต้องเรียกว่าประหยัดอดออมนะครับบริหารการจัดการดีๆมีโอกาสที่จะ เกณฑ์เสียทรัพย์นะฮะ หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องโดนหลอกโดนโกงได้นะครับคนนี้ต้องต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการเงินการทองครับก็ ในช่วงดาวย้ายนะจังหวะเปลี่ยนแปลงนะครับตลอดทั้งเดือนนี้เลยอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ยครับก็อย่าเพิ่งไปคิดมันนะ <laughs> ว่าจังหวะดวงนี่ถือว่าดาวโชคลาภไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยมันคือว่าอาจจะมีได้แต่มีน้อยมากที่จะเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกนะ ก็ก็พักเบรกไว้ก่อนในเรื่องของโชคลาภนะครับในช่วงเดือนนี้นะฮะในเรื่องของ การเงินและ โชคลาภนะฮะส่วนในเรื่องของงานนะฮะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับเรียกได้ว่าครับคนราศี สิงห์นี่ครับมีความโดดเด่นมีความก้าวหน้ามั่นคงครับเพราะดาวการงานครับคือดาวพระศุกร์ฮะโคจรครับได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานนะฮะ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่นะฮะอยู่ในเรือนปุตตะนะเพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์เนี่ยจะมีงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆนะหรือเป็นการเริ่มต้นในรูปแบบของงานนะฮะที่เป็นงานที่มีความก้าวหน้ามีงานที่มีงานที่เขาเรียกว่า ศรีวิไลนะนะครับมีงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี นะครับมีความสำเร็จมีโอกาสที่จะก้าวหน้านะครับใครที่มีไอเดียใหม่ๆนะครับเรียกว่ามีคอนเทนต์ดีๆนะจังหวะช่วงนี้แหละฮะคุณจะได้รับโอกาสดีๆแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานคนที่ย้ายงานเปลี่ยนงานจะสมหวังในช่วงเดือนนี้นะครับเป็นการเริ่มต้นนะเรียกว่ารีเซ็ตเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะครับผมส่วนในเรื่องความรักครับในเดือนกุมภานะ คนโสดครับก็มีโอกาสนะจะเจอรักใหม่ นะฮะเขาเรียกว่าสดใสหัวใจสีชมพู <laughs> เพราะช่วงนี้ดาวร่วมความรักมีเกณฑ์โดดเด่นเพราะดาวพระอาทิตย์ครับ โคจรอยู่ในเรือนปัตตนิร่วมกับดาวพระฤหัสบดีพระพฤหัสบดีนะฮะ นะครับได้คู่มิตรใหญ่นะฮะดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับก็เป็นดาวประจำตัวเนาะของคนราศีสิงห์ร่วมกับดาวพฤหัสเนี่ยดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าเด็กวัยรุ่น <laughs> ของใหม่ๆนะครับปัตตนิคือคู่ครองคนรักนะก็สรุปว่าจะมีคนรักคู่ครองเข้ามาเออจะได้เขาเรียกว่ามีความสุขในเรื่องความรักส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะครับก็ระวังนะฮะ <laughs> ช่วงนี้จะมีเด็กมาแอบแซบนะครับมากิ๊กจะมีกิ๊กมาติดพัน <laughs> นะครับจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของครอบครัวได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องขอเตือนนะคนราศีสิงห์นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับกับการพยากรณ์นะครับในเดือน กุมภาพันธ์นี้ครับของชาวราศีสิงห์นะฮะก็ดูไว้เป็นแนวทางอันนี้ก็เน้นอีกทีนะฮะ เป็นไกด์ไลน์นะครับไม่ใช่ว่าจะมีผลกับทุกๆคนนะ เออมันจะเป็นเฉพาะบางคนหรืออาจจะไม่ได้โดนผลจาก ดาวจรประจำเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับเพราะว่าพื้นฐานวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากแตกต่างกัน แต่พี่หมอเอามาพูดเนี่ยเอามาพยากรณ์เนี่ยเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตนะจ๊ะก็อย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะฮะ ในเรื่องของการทำนายคลิปนะครับไว้โอกาสหน้าฮะอย่าลืมนะฮะก็ติดตามกันนะครับช่วยแบ่งปันช่วยแชร์ให้พี่หมอด้วยนะจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงวันนี้ฮะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ